หน่วยศึกษานิเทศและวิทยาลัยอาชีวศึกษาฉะเชิงเทราได้ดำเนินโครงการนิเทศพัฒนาการจัดการเรียนรู้สร้างสรรค์นวัตกรรมในสถานศึกษา Excellence Center และ CVM กิจกรรมที่ หนึ่ง นิเทศสร้างความเข้าใจในการดำเนินการจัดการเรียนรู้ สร้างสรรค์นวัตกรรมในสถานศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาฉะเชิงเทราภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการดรสุพจน์ทองเหลือง กิจกรรมที่ สอง ประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ สร้างสรรค์นวัตกรรมในสถานศึกษา Excellence Center และ CVM สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ การจัดกิจกรรมมุ่งเน้นการพัฒนาสมรรถนะครู ในการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะ ยึดโยงคุณวุฒิวิชาชีพ และการออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ เพื่อสร้างผู้เรียนให้เป็นผู้เรียนรู้ตามคุณลักษณะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และมีทักษะการปฏิบัติงานอาชีพ
ครูต้องเป็นผู้ที่ไม่หยุดยั้งการพัฒนาตน เพราะคุณคือผู้สร้างพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูง สวัสดีครับ ผมนายสรศักดิ์ประทิตครูประจำสาขาวิชาอาหารและโภชนาการ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์ครับ ซึ่งเป็นหนึ่งนะครับในผู้เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ซึ่งวันนี้นะครับเนาะผมจะมาถอดบทเรียนความรู้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ได้จากการอบรมในวันนี้นะครับ ซึ่งผมนะครับแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ด้านครับ หนึ่ง คือด้านความรู้ สอง คือด้านทักษะ สาม คือด้านสมรรถนะ และ สี่ คือคุณลักษณะอันพึงประสงค์ครับ เพื่อจัดการเรียนการสอนและสร้างพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสู่สมรรถนะสูง ซึ่งจะตอบโจทย์และนโยบายของอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการอย่างแน่นอนครับ
สวัสดีครับ ผมครูกรประพันธ์ฟูฟั่นจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาฉะเชิงเทรา วันนี้ได้มาเข้าร่วมโครงการอบรมพัฒนาครู สาขาอาหารและโภชนาการครับ จากการอบรมในครั้งนี้นะครับ ได้ความรู้ในเรื่องของการทำแผนการเรียนรู้ การจัดแผนการเรียนรู้ในส่วนของการใช้สมรรถนะเป็นฐาน และการจัดการเรียนรู้แบบ Project Based นะครับ ซึ่งจะนำความรู้การจัดการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐาน ไปพัฒนาศักยภาพ ผู้เรียนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรณพัฒน์ภูโปร่งค่ะ จากวิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมา เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการศึกษาในสถานศึกษา Excellence Center และ CVM สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ สำหรับความรู้ที่ได้นะคะในการเข้าร่วมอบรมการจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และการจัดทำแผนการเรียนการสอนฐานสมรรถนะโดยใช้กิจกรรมโครงงานหรือ Project Based Learning ค่ะ โดยจะนำความรู้ที่ได้ไปจัดการเรียนการสอน เพื่อให้สามารถที่จะนำความรู้หรือศักยภาพนั้นไปพัฒนาและยกระดับในสายงานอาชีพตนพัฒนาประเทศต่อไปค่ะ
กิจกรรมที่ สาม การนิเทศส่งเสริมพัฒนาการจัดการเรียนรู้ สร้างสรรค์นวัตกรรมในสถานศึกษา Excellence Center และ CVM สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ เป็นการนิเทศแบบเยี่ยมชั้นเรียนในสถานศึกษา เพื่อติดตามผลการจัดการฝึกอบรม เพื่อพัฒนาสมรรถนะครู จากผลการดำเนินงาน ครูเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะ และออกแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้สู่ผู้เรียนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ จากโจทย์ที่อาจารย์ให้นะคะ คือการทำอาหารไทยฟิวชั่น โดยการจัดรูปแบบในโมเดิร์นนะคะ โดยใช้วัตถุดิบพื้นบ้านในชุมชนของนักศึกษาแต่ละคนค่ะ โดยวันนี้เราจะนำเสนอทาร์ตห่อหมกปลานิลซึ่งปลานิล
ครับ
เป็นวัตถุดิบพื้นบ้านที่อยู่ตามชุมชนของเราและห่อหมกเป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่าย
ครับผม ใช่
จึงนำมาผสมผสานด้วยกันค่ะ ในจานจะมีองค์ประกอบก็คือจะเป็นซอสกะทิค่ะ
ใช่ จะมี
แล้วก็ข้างล่างที่เป็นสีเขียวนะคะ
ครับผม
ก็จะเป็นกะหล่ำปีลวกค่ะ ตรงนี้จะเป็นเนื้อปลาลวกนะคะ ส่วนข้างบนจะเป็นชิ้นห่อหมกประมาณชิ้นหั่นสี่เหลี่ยมวางซ้อนกันเป็นสองชิ้นค่ะ ตกแต่งด้วยใบมะกรูดซอย ใบโหระพา แล้วก็เป็นพริกหั่นซอยเป็นเส้นเล็กๆค่ะ แล้วก็จะมีแป้งทาร์ตค่ะ ซึ่งมาเสริมเป็นอาหารฟิวชั่น เพราะว่าแป้งทาร์ตจะเป็นอาหารของโซนยุโรป
ใช่
แล้วก็ห่อหมกจะเป็นอาหารใน
ใช่ครับ ของประเทศ
โซนไทยค่ะ
ถ้าทำการออกมาเชิงธุรกิจนะครับผมเราก็จะมีการจัดตกแต่งนะครับผมได้ทักษะนะครับผมการตกแต่งตกแต่งอาหารนะครับผมแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับอาหารด้วยนะครับ แล้วก็จะมีศิลปะการตกแต่งด้วยครับผม ประมาณนี้ครับ
ในลำดับต่อไปเป็นการถอดบทเรียน การเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะ ยึดโยงสมรรถนะวิชาชีพอาหารและโภชนาการ โดยคุณครูสหขวัญแสนทวีสุข วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์
วันนี้ก็จะขออนุญาตนำเรียนในภาพรวมนะคะ เป็นภาพสรุปว่าหลังจากที่ไปฝึกอบรมมาแล้วนะคะ ได้นำมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างไรบ้างนะคะค่ะ การนำมาใช้นะคะหลังจากที่ฝึกอบรมมาแล้วนะคะ ก่อนการฝึกอบรมนะคะ ในการทำแผนจัดการเรียนรู้นะคะ ก็จะใช้การเขียนแบบคอนเทนต์นะคะ ก็คือเน้นเนื้อหาที่มาจากคำอธิบายรายวิชาเป็นหลักนะคะ หลังจากฝึกอบรมนะคะ ก็ได้ปรับแผนจัดการเรียนรู้เป็นแบบแผนสมรรถนะนะคะ ก็คือแต่ละหน่วยจะต้องได้งานอะไรออกมานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนก็คือการปรับเทคนิควิธีการสอนในส่วนอย่างเช่นในส่วนทฤษฎีนะคะ แต่ก่อนจะใช้เทคนิคการบรรยายเป็นหลักนะคะค่ะหลังจากที่ฝึกอบรมมานะคะ ก็ได้เรียนรู้กระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะคะ ก็ได้นำมาปรับใช้ในหน่วยการเรียนรู้แต่ละหน่วยของรายวิชามากขึ้นค่ะ
กิจกรรมที่ สี่ เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อคัดเลือก Best Practice ในการจัดกิจกรรม เป็นการถอดบทเรียนจากการประชุมปฏิบัติการในกิจกรรมที่ สอง เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม ได้แชร์ประสบการณ์ องค์ความรู้ และแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ ส่งผลลัพธ์ต่อการพัฒนาผู้เรียน ครูได้นำเสนอการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรอาชีวศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยยึดโยงคุณวุฒิวิชาชีพ เพื่อให้ผู้เรียนมีสมรรถนะการปฏิบัติงานที่สอดคล้องกับสถานการณ์จริงในการประกอบอาชีพ ตามตัวชี้วัดคุณภาพของสถานศึกษา Excellence และ ซี วี เอ็ม สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ ผลลัพธ์จากการจัดกิจกรรม ครูได้เขียนแผนการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะ สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ สอง ครูได้เผยแพร่นวัตกรรมผ่านสื่อเทคโนโลยี โดยสะท้อนผลลัพธ์การเรียนรู้ผ่านบทความเรื่องเล่าสร้างพลัง สาม ครูประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการจัดทำทำเนียบรุ่น
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอรนิตอินแก้วนะคะ เป็นคุณครูจากวิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐมค่ะ ค่ะสำหรับการที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมในกิจกรรมที่ สี่ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในส่วนของ Excellence Center นี้นะคะ ก็มีความ ดีใจค่ะที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ เพราะว่ากิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยสามารถที่จะนำเอาในส่วนของเอ่อเนื้อหาความรู้ที่ท่านวิทยากรนะคะมอบให้นะคะไปปรับใช้กับการจัดการเรียนการสอนที่วิทยาลัยได้นะคะ เพราะว่าในส่วนของข้อมูลบางอย่างก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้มีความเหมาะสมนะคะ ตามคำแนะนำของท่านวิทยากรค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุริยณีบาราเฮงค่ะ จากภาควิชาอาหารและโภชนาการ วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานีค่ะ วันนี้รู้สึกมีความยินดีมากละค่ะที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ และคาดหวังว่าจะเอาผลงานที่เกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงผลลัพธ์นะคะ ไปสะท้อนให้กับผู้เรียน ให้มีการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมและมีคุณภาพมากขึ้นนะคะ รวมทั้งคาดหวังว่าการจัดการการเข้ามาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ จะสามารถทำให้ผู้เรียนเนี่ยได้เรียนอย่างมีความสุข และจบอย่างมืออาชีพอย่างที่นักเรียนได้วาดหวังไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคณะ ทีมงานจากหน่วยศึกษานิเทศนะคะที่ ร่วมร่วม ให้ให้โครงการดีๆกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาฉะเชิงเทรานะคะตั้งแต่กิจกรรมที่หนึ่งจนถึงกิจกรรมที่สี่นะคะซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะเราก็ได้เป็นการ ทำกันมาอย่างต่อเนื่องจากในปีที่ผ่านมาซึ่ง ก็ครูต่างๆเนี่ยก็รู้สึกชื่นชมนะคะชื่นชอบแล้วก็ได้รับความรู้ได้รับประสบการณ์ต่างๆจากที่วิทยาลัยได้เป็นศูนย์บริหารเครือข่ายผลิตและพัฒนากำลังคนนะคะ CVM สาขาอาหารและโภชนาการซึ่งหนึ่งในกิจกรรมที่เราต้องดำเนินการก็คือในเรื่องของการพัฒนาครูซึ่งหลักสูตรของเราเนี่ยได้พัฒนาปรับปรุงไปแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ในการจัดฝึกอบรมเนี่ยครูได้เขียนแผนการสอนฐานสมรรถนะซึ่งสอดคล้องกับ หลักสูตรที่เราได้ปรับปรุงแล้วนะคะแล้วก็ครูเนี่ยก็จะนำความรู้ประสบการณ์ต่างๆเนี่ยไปต่อยอดนะคะให้กับวิทยาลัยของตัวเองนะคะซึ่งมันก็จะทำให้การเรียนการสอนในสาขาวิชาอาหารและโภชนาการเนี่ย มีมีตรงนะคะตรงกับสมรรถนะต่างๆที่เราได้พูดคุยกันไว้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสุพจน์ทองเหลือง ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่ทางหน่วยศึกษานิเทศได้ร่วมกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาฉะเชิงเทราจัดโครงการสร้างสรรค์นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา Excellence Center และสถานศึกษา CVM โดยยึดโยงมาตรฐานอาชีพกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ และสมรรถนะที่สถานประกอบการต้องการ การจัดโครงการในครั้งนี้นะครับจะผลิตและพัฒนากำลังคนที่เป็นนักเรียนนักศึกษาสู่มาตรฐานอาชีพนะครับที่เป็นความต้องการของสถานประกอบการ และในระยะที่สี่นะครับในวันนี้นะครับเราก็ได้จัดโครงการ ค้นหานะครับสุดยอดของนวัตกรรมหรือ Best Practice นะครับเพื่อเป็นโมเดลให้กับคุณครูในการจัดการเรียนการสอนนะครับสำหรับสถานศึกษาอื่นๆนะครับตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับนักเรียนนักศึกษามากๆในการจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนมีสมรรถนะอาชีพตรงตามความต้องการของสถานประกอบการครับ